สวัสดีค่ะช่องแม่เพรียว ชาแนลโอ้ยพอเท่ากินข้าวตัวหันกันเล่น แม่ไว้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  ไว้ไว้มาหาแม่ไว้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  ไว้ไว้ มามาหาแม่ไว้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  อาแพงเอ้ยอาคำแพงเอ้ย คำแพงเอ้ย เอามาหาแม่เอามาหาแม่มาหาแม่มามาหาแม่วะ ว้ายมาหาแม่โอ้ยเดินมาหาแม่แล้วเดินมาหาแม่แล้วโอ้ยโอ้ยมานะ มานะ มานะมาหาแม่นะ มามามาหาแม่มาโอ้ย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  คันบ่นี่คัน มามามาหาแม่มามาหาแม่มา เร็ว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 อุ้ยโอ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 ้ย มาหาแม่มามาหาแม่มาหาแม่มามาหาแม่มาเบิ่ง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  เบิ่งเบิ่งนี่ละแม่อยู่นี่ละ คัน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  ว่าแม่เกาให้แล้วแม่เกาให้แล้ว แม่เกาให้แล้ว ไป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  แม่เกาให้แล้ว แม่เกาให้แล้วแม่เกาคัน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  เบิ่งนี่เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ คัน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  โอ้ยโอ้ยน้องน้อยนี่ แล่ไปกินข้าวนำแม่เพียวค่ะตะกี้นี่ มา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  ไว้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  คุ้นขนาดเลยค่ะนี่ ลูกชายได้นี่ได้คุ้นขนาดคันค่ะคันคันพันคันพันคันมาให้เกาค่ะเกาแล้วก็นอนรับตาเลยนะนี่ ท่านี้เลยนะนี่ เบิ่งนี่ค่ะ โอ้ยเสียงเพลงเดี๋ยวเข้ามาใน เข้ามาในอันนั้นแม่เพียวนี่ หูหูหูมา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  มามา โอ้จึ้งเลยจึ้งเลย จึ้งเลย เบิ่งค่ะเบิ่ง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  หนาวค่ะหนาวค่ะแม่เพียวใส่เสื้อแขนยาวสองอันค่ะ หนาว หนาวเย็นขนาด จึ้งเลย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  มานะมามามานะมานะ มาอย่างไหม ชีชนหันแม่แล้วนี่ชีชนหันแม่แล้วนี่ชีชนหันแม่แล้วนี่โอ้ย ชนหันแม่แล้วนี่ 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 มามามา ว้ายไอ้อย่างนี้ไอ้อย่างนี้ เพิ่นอันนั้นค่ะ ดื้อเด้อคำคูณดื้อขนาดเลยเนี่ย คำเพลงโอ้ยอย่าซนแม่นะไปซนแม่เห็นอย่างนี้ อย่าซนแม่นะไปชนแม่เห็นอย่างนี้โอ้ยอย่าชนแม่นะมา อย่าชนแม่อย่าชนแม่ โอ้ <laughs> โอ้ยนอนลงเลยค่ะนอนลงให้แม่เกาเลยบอกนี่ อ่า คัน โอ้ย บักล่านอนลงเลย คุกเข่าเลยคันคันคัน ให้แม่เกาในเบิง ฮะบักล่าคันบ่ ฮะ ตะบังจะเบิงลูกชายเจ้านอนให้ค่อยเกา <laughs> เออ บักลาคันฮะนี่ฮะบักลาคันนี่ ว้ายว้ายนอนคุกเข่าลง นอนคุกเข่าลงให้แม่เพียว ให้แม่เพียวอันนั่นเลยให้แม่เพียวเกาเพิ่นเลยค่ะเบิ่งนี่ เบิ่งหน้าเด้อเบิ่งหน้าเด้อหน้าหน้าเด้อโอ้ยเฮ็ดหยังเด้โอ้ยเฮ็ดหยังเด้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  โอ้ยเฮ็ดหยังเด้เป็นดาราเลยนี่ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเป็นดาราประจำช่องเลยนี่ เป็นดาราประจำช่องเลยนี่ เป็นดาราประจำช่องเลยนี่ บักหลาเห็นหยังเนาะเบิ่งนี่ เห็นหยังนะ นี่ ว้ายคันขนาดเลย นอนแมบเลย อือ กินเฟืองเลยค่ะนี่กินเฟืองเลยนี่ ฮะ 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 หล่าว้ายว้ายเบิ่งนี่ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังเบิ่งนี่ <laughs> ว้าย คุณคนขนาดค่ะ ได้กันได้แก่ประมาณอาทิตย์หนึงนี่แหละค่ะน้องนี่น้องคำแพง คำแพงนี่ คำแพงลูกชายแม่เพียวเบิ่งนี่ น้องคำแพงมาดูคำแพงใกล้ๆค่ะ คำแพงลูกชายแม่เพียวเด้นี่ เออคำแพงนี่โอ้เฮ็ดหยังหัน เนี่ยคนเจ้าของ ฮะ แม่หาเห็บให้ไหม เอ้ยเห็บขนาดเลย เห็บหลาย เพิ่นคันค่ะ โอ้เสียงเพลง เสียงเพลงเข้ามา ดูแม่เบิ้งแม่เบิ้งแม่เบิ้ง มีเห็บเมียนั่นอยู่บอกแม่เบิ้งแม่เบิ้ง เบิ้งแม่เบิ้งแม่เบิ้งแม่เบิ้ง เบิ้งเบิ้ง แม่เบิ้งดูแม่เบิ้งดู แม่เบิ้งดู เบิ้งนี่ ใส่ เพิ่นคุ้นคนนะคะเนี่ย คุ้นคนค่ะท่านผู้ชม คุ้นอีหลีเด้อเพิ่นเนี่ยเบิ่งเนี่ย <laughs> เฮ้ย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  ทำเพลง โอ้เสียงเพลงนี่ แล้วมาเป็นงวดเป็นงวดเอา เฮ็ดหยังไอ้ไอ้เฮ็ดหยังเบิ่งเบิ่ง ไอ้เฮ็ดหยัง เบิ่ง ไอ้เฮ็ดหยังเบิ่งนี่ เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังไอ้เฮ็ดหยัง ไอ้เฮ็ดหยังเบิ่งนี่ หานั่นให้เพิ่นค่ะหา ไอ้เฮ็ดหยังคะเฮ็ดหยังคะเฮ็ดหยังคะอุ้ย เฮ็ดหยังคะ ฮะ เกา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  เบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่ไอ้ ดื้อดื้อเบิ่งดูแม่เบิ่งแม่เบิ่งแม่เบิ่ง อ้ายแม่เบิ่ง เฮ็ดหยังนี่ ฮะ ลุกพวดมาแล้วเหยียบพันแม่เด้อนี่เด้อมันลุกมาเด้อ ลุกมาแล้วเหยียบพันแม่เด้อนี่เด้อ ลุกมาแล้วเหยียบแม่เด้อนี่เด้อ เบิ่งมาโอ้ยเสียงเพลงเข้ามา เสียงเพลงเข้ามาค่ะ หานั่นให้เพิ่นก็เด้อ เฮ็ดหยังนี่ไอ้เฮ็ดหยังไอ้มาดันแม่เฮ็ดหยังนี่ ดันแม่เฮ็ดหยังนี่ ฮะ ไอ้มาดันแม่เฮ็ดหยัง ใช่เชิมรอมึงได้เชิมรอมึงได้เชิมรอมึงได้ เชิมรอขนาดเลย ฮะ เบิ่งไอ้แม่เบิ่งแม่เบิ่งแม่เบิ่งเฮ็บเฮ็บเฮ็บ แม่เบิ่งเฮ็บแม่เบิ่งเฮ็บเบิ่งนี่ เพิ่นคุ้นคนมากนะคะนี่ คำแพงนี่ คำแพงนี่เป็นเอ ลูกเอวัวบรามันแดงนะคะบรามันแดงนะนี่ ชื่อน้องคำแพง เป็นเอเป็นน้องของคำคูณค่ะ คำคูณเป็นพี่สาวของเพิ่นนะคะ เป็นพี่สาวของเอของเพิ่นค่ะ เพิ่นคุ้นมากนะคะ ดูใกล้เด้อ เอ๊ะแม่ซูมเป็นเพียวซูมเบอ นะคะมันโอ้ย <laughs> เต็มจอเนาะ นี่นะคะ อะไรเนาะอะไรเนาะอย่าลุกได้ลุกเหยียบแม่ได้ฮ่าฮ่าฮ่า เบิ่งค่ะไปแล้ว <laughs> กินข้าวน้ำพ่อไปมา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 หาแม่มาหาแม่มาหาแม่มามามาเร็ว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  โอ้ย โอ้ยอย่าอันนั้นแม่อย่าซนแม่ อย่าซนแม่ ตุ้ย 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 อย่าซนแม่อย่าซนแม่ กินหญ้านะคะเป็นกินหญ้าเด้อน้อยๆนี่เป็นกินหญ้าเลยเด้อ ลูกชายแม่เพียวเด้อนี่คำเพลงเด้อมามามาหาแม่มา หาแม่มาหาแม่มาหาแม่มา คำแพง คำแพง กินหญ้ากินหญ้า <laughs> เพิ่งได้หนึ่งอาทิตย์นะคะ กินหญ้าแล้ว อุ้ย <laughs> อุ้ยอย่าชนแม่ล่ะไปชนแม่เห็นอย่างนี้ โอ้ย ซนเจ็บเผย เอ้ยกินหญ้า เอ้ยกินหญ้า กินหญ้าแล้วหัน ลองดู อุ้ยกินหญ้าหันเป็นกินหญ้าหัน เว้ยกินหญ้าก็บ่เป็นบ่มีเห็ดแข้ว เอ้ยกินหญ้า บ่มีเห็ดแข้ว ไอ้ใส่ดิ หาแม่มา หาแม่มา ไม่บ่ให้กิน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 หญ้าบ่ให้กินหญ้า <laughs> สีส้นนะแม่เพียวค่ะ เออ โอ้ <laughs> ชนหันแม่เพียวย่างละส้นเขาเลยค่ะ โอ้ยผลึกของเพิ่นอีหลีได้นี่ เดี๋ยวตามตาม ตามดูพฤติกรรมของเพิ่นว่าเพิ่นทำอะไร ตามดูพฤติกรรมของเพิ่นเพิ่นทำอะไร ฮะทำอะไร คำแพง ตุ้ย ตุ้ยตุ้ยตุ้ย คำแพง ตุ้ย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  เบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวเพิ่นแล่นเหยียบแม่เพียวเด้อนี่เพิ่นสิซนให้แม่เพียวเพิ่นเด้อนี่ <laughs> อะตุ้ยตุ้ยวายเอาไว้ไว้ไว้เอาไว้ไว้ไว้ เบิ่ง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  เบิ่งค่ะเบิ่ง <laughs>